ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาดูรังใหม่ของ หนามคู่กันนะครับ ผมก็ใช้วิธีนะครับ จากต่อท่อเอาเป็นสายยางนะครับ ต่อ ให้มันเดินข้ามกันนะครับแล้วก็ รังเก่าเนี่ยผมก็เอาค่อยๆเอาน้ำใส่เข้าไป ให้รังมันรู้สึกท่วมๆหน่อยแล้วก็ เขาก็จะค่อยๆเดินออกมานะ เขาก็จะแตกตื่นแล้วค่อยๆเดินออกมาแล้วก็ เราก็ใช้ ผมก็ใช้ไฟฉายนะครับ ส่วนตัวผมเล่นไฟฉายด้วยนะเป็นไฟฉายแรงสูงนะครับ ผมก็ เปิดให้สว่างประมาณ พันลูเมนอ่ะก็สว่างพอสมควรนะครับ เขาก็จะรู้สึกแบบ มันสว่างเกินไปนะครับเขาก็จะ ค่อยๆทยอยเดินออกมาแต่ใช้เวลาอยู่ครับครึ่งชั่วโมงได้ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการย้ายนะ ตอนแรกผมนึกว่า จะต้องรอถึงเช้าพรุ่งนี้แล้วก็รอกลางวัน จนกว่าเขาจะออกหมดนะ แต่ที่ไหนได้ก็ ถือว่าออกเร็วนะครับ รังนี้นะครับผมก็ขุดแบบ ขุดให้มันเองนะ ทำ ใช้มือใช้เขาเรียกอะไรนะ ไขควงปากแบนนะค่อยๆขุด อิฐมวลเบา นี่นะครับผมก็ทำเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งฝั่งโน้นนะครับเห็น สำลีไหมครับ สำลีตรงเนี้ยก็คือผมที่จริงผมทำอยู่สองฝั่งเลยนะ แต่ฝั่งโน้นผมจะยังไม่ใช้นะครับ แล้วก็สามารถเปิด ฝั่งโน้นน่ะกระจกฝั่งโน้นน่ะคืออะคริลิกนะ ผมสามารถเปิดออกได้เพื่อจะ service ทำความสะอาดตรงบริเวณตรงนี้นะ ส่วนข้างล่างเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ผมก็จะปล่อยถ้าเกิด มีอะไรเกิดขึ้นแบบ เละเทะก็คงจะต้องปล่อยครับ แล้วผมก็ใช้ เข็มนะครับลนไฟนะครับแล้วก็เจาะรูเล็กๆเนี่ยครับรูเล็กๆเนี่ยรูเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับตรงนี้ มีตามช่องแต่ละช่องนะ กลัวเขาหายใจไม่ออกนะครับเดี๋ยวเขาจะเสียชีวิตนะ เราก็ safe เขาหน่อย ซึ่งวันนี้ผมก็ ที่ได้ดูเนี่ย รู้สึกว่าไข่เยอะมากนะครับวันนี้จะไข่เยอะกว่าเมื่อวานอีก เห็นไหมครับ เพียบเลย เมื่อวานที่ดูนี่ประมาณนับได้ประมาณ10วันนี้กลายเป็นโผล่มาอีก <coughs> ผมรู้สึกว่าเขาชอบ รังนี้มากกว่านะ มีความรู้สึกว่าชอบรังนี้มากกว่า เมื่ออาทิตย์ก่อน อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มันมีไข่อยู่4ฟองตอนนี้มันก็กลายเป็นเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรระยะตัวอ่อนเนาะ เห็นไหมครับ ไข่ เยอะมากนะครับ นับ ผมไม่รู้จะนับ ได้ไหมนะ โอ้โห เป็นแผงเลย ข้างล่างอีกนะ อุ้ยที่ปากตรงนู้นอีกอ่ะ โอ้ ที่ปากตรงนู้นอีก ไข่หรือว่าตัว เรียกอะไร ระยะตัวอ่อนหรือว่า ไข่เนี่ย เอ๊ะไปไหนแล้ว จุดตรงนี้คืออะไร น่าจะเป็นที่ฝั่งโน้นนะ โอ้โหแผงเยอะมากนะครับ เกาะกันเป็นกลุ่มเลยนะไข่ ผมจะเน้นดูไข่นะเพราะผมอยากเห็นไข่มากกว่านะ แล้วก็ ดู ว่าตัวไหนนางพญาไปในตัวด้วย ผมก็ยังดูไม่เป็นอยู่ดี โอ้โห น่าจะมี 15-20 ได้มั้งเนี่ยไข่ หลังเก่าเละมากนะครับตอนนี้ ผมว่าเพื่อนๆที่เลี้ยงมดน่ะ ผมว่ามีความรู้สึกเหมือนผมนะที่ดูแล้วมันจะเพลิน มีความแบบเพลิน เพลินมากดูแล้วแบบ มีความสุขอ่ะ อุ้ยมุมนี้เห็นแบบ แทบจะทุกฟองเลยนะ โอ้โหเพื่อนๆลองนับดูดิว่ามีกี่ฟองอ่ะ โอ้โห เมื่อวันนี้ยังได้ประมาณ10เต็มที่ไม่เกิน12อ่ะ เมื่อวานเนี่ยที่นับอ่ะ วันนี้แบบได้มาเพิ่มอีก แต่พูดถึงสีมันก็เหมือนกันเลยนะ แต่วันก่อนที่ว่าผมเห็นแบบมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มีความรู้สึกว่าไข่ใหม่อ่ะไข่ที่เพิ่มมาใหม่อ่ะมันจะใสกว่า ส่วนไข่ที่แบบมาหลายๆวันแล้วมันจะเริ่มสีเข้มเข้มขึ้น ออกขุ่นๆตอนแรกมันจะออกขาวๆเหมือน จะใสๆนะ รังใหม่มันก็จะแบบ ใสๆหน่อย อะคริลิกเพิ่งแกะนะครับมันก็จะ ดูแบบสะอาดสะอ้านนิดนึงนะครับ ดูตัวมดชัดขึ้น รังที่ผมทำนี่ไม่สมบูรณ์แบบนะ ผมก็เหมือน ค่อยๆศึกษา ดูจากต่างประเทศนะครับ อยากให้คนไทยทำด้วยนะว่าเขาใช้อะไรผสมผสมอะไรยังไง ที่เขาสร้างแบบเป็นเขาเรียกเหมือนยาแนวอ่ะ ที่จริงผมก็อยากแบบทำเป็นบล็อกนะ ดูเมืองนอกเขาแบบใช้แบบพวก ปริ้นสามมิติอ่ะที่เป็นปริ้นออกมาเป็นพลาสติกครับ ทำเป็นแบบออกมานี่แบบโห คิดตำหนิตัวเองว่าทำไมถึงไม่เรียนสายนี้ <laughs> น่าจะเป็น graphic design หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จะทำแบบ รูปร่างสามมิติออกมา แล้วก็ปริ้นออกมา เป็นบล็อกอะแล้วก็เอา ปูนขาวไอ้ปูนปลาสเตอร์ เทไปแล้วก็ เป็นรังมด รู้สึกแบบเฮ้ย ถ้าเราทำได้อย่างนั้นคงดีอะไรเงี้ย แล้วก็ไปดูที่มันเป็นอะคริลิกที่สั่งถ้าเราสั่งตัดอ่ะมันน่าจะเหมือนโดนค่าออกแบบอะไรเงี้ย ค่าแบบแรก ผมก็อยากทำนะ ทำเป็นแบบอะคริลิกแบบ ตัดมาเป๊ะๆเลยใช้เลเซอร์ยิงนะ สวยดีนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้มีงบเยอะอะไรขนาดนั้นที่จะไปนั่งไปทำทดลองนะ เพราะว่า เลี้ยงมดนี่แบบ ช่วงนี้นะ มัน รายได้มันไม่ได้เยอะมาก ก็ไม่กล้าที่จะไปลงทุนอะไรเยอะแยะนะครับ ผมเลี้ยงมดเนี่ยผมก็หมดเงินไปพอสมควรนะ แต่ก็ไม่เยอะมากหรอก แต่ก็ พอโดนบ่นนะครับ บางที คู่ชีวิตก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนเพราะว่ามันเป็นการ เลี้ยงสัตว์อ่ะ เขาไม่อยากให้เลี้ยงนะที่จริง เขาก็เหมือนกลัวบาปมานะแบบเลี้ยงมาก็ต้องฆ่าหนอนอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ค่อยอยากจะให้เราเลี้ยง ยิ่งขายด้วยแล้วนี่ เขายิ่งไม่สนับสนุนใหญ่เลย ผมก็เลยคิดกะไว้นะครับว่าคงจะไม่ได้ทำแบบ เพื่อเป็นอาชีพขายนะครับ แต่อาจจะมีแบบแบ่งๆกันบ้างนะครับ แต่ขอรอให้แบบผม ศึกษาให้มัน ผมทดลองหลายแบบนะ ยิ่งปล้องขี้เถ้าเนี่ยผมมีเยอะจำนวนเยอะผมก็จะ ทดลอง การเลี้ยงหลายแบบ บางตัวก็ ให้น้ำหวานอย่างเดียวเลย บางตัวก็ ให้น้ำหวานแล้วก็ หนอนนกด้วย จะค่อยๆทดลองว่าให้หนอนนกประมาณกี่ข้อมันจะกินหมด อะไรเงี้ยผมก็ทดลองของผมไปเรื่อยนะ ซึ่งผมก็อยากจะแนะนำนะครับเวลาให้หนอนนกเนี่ยอยากจะให้แบบให้เขากินประมาณ วันสองวันหมดอะไรเงี้ย เพราะว่าหลายวันเนี่ยมันจะมีเชื้อเขาเรียกอะไรนะเหมือน เขาเรียกอะไรรามั้งใช่ไหม ที่เป็นขนๆขึ้นมา มันจะทำให้แบบ รังมัน มีปัญหาภายหลังนะ ถ้าทางที่ดีก็คือแนะนำให้ มี outworld นะครับ outworld แยกออกมา ส่วนน้องเขาจะกิน ดูด ของเหลวเสร็จแล้ว เขาก็จะ เอาไปป้อนนางพญานะส่วนใหญ่นะที่ผมสังเกต ถ้ามี outworld เขาจะทำอย่างนั้นนะแต่ถ้าเกิด ไม่มีเนี่ยใส่ในหลอดทดลอง เราให้หนอนนกไปแล้วมันกินไม่หมดอ่ะมันก็มีความชื้นอยู่ใกล้หลอดอยู่ในหลอดอยู่แล้วความชื้นมันเยอะนะครับ เยอะกว่าที่จะมี outworld นะครับ มันก็ทำให้ เกิดเชื้อราได้เร็วขึ้นนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะใช่ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย ตัวล่าง เหมือนจะเป็นตัวล่างเนี่ย ข้างๆเนี่ยมันมี เหมือนจุดอยู่อะ ตอนนี้ปีนขึ้นไปแล้วเนี่ย เอ๊ะใช่ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย เพราะตัวอื่นไม่มีอะไรด้านข้างเลยนะตัวนี้เหมือน มีสีแต้มอยู่ข้างๆเล็กๆอ่ะ เอ๊ะจะใช่หรือเปล่านะ ฝั่งเฮ้ยเอ้ย เหมือนจะใช่เลยอ่ะ ถ้าคนดู ลองกดพอสดูนะครับ <laughs> ถ้าใช่ช่วยบอกผมด้วยนะ รู้สึก คือ ตอนผมเอามด ย้ายมารังเนี้ยปุ๊บเนี่ย ข้างบนทำการฆ่าหนอนกันแล้วครับ ล่าเหยื่อกันแล้วครับล่าเหยื่อ ตั้งแต่เอามดย้ายมานะครับ ผม อยากจะเล่าให้ฟังว่าเขานะครับมารวมตัวกันอยู่ตรงที่ไข่เนี่ยครับตรงจุดเนี้ย บริเวณเนี้ยอยู่กันทุกตัวเลยนะ ผมก็คิดว่าเขาคงน่าจะชอบตรงนี้แหละ แล้วเมื่อสักพักที่ว่าผมเจาะ ดูซูมแค่ตรงเนี้ย เขาก็จะกระจายตัวนะครับไป ช่องอื่นด้วยนะ ส่วนข้างบนนี้ก็ทำการฆาตกรรมกันอยู่นะครับ ทำการฆาตกรรมกันอยู่นะครับช่วยกันนะครับช่วยกันรุมนะครับ ผมไม่อยากจะถ่ายให้ดูกัน นี่นะครับ ฝั่งโน้นสามารถเปิดได้ ผมก็ใช้เทปแปะเอานะครับ ผมลองเอา น็อต เกลียวปล่อยอะ ลองขันดูว่าปูนแตกนะครับผมก็ <laughs> อาจจะเจาะ รูนำเล็กเกินไปนะ ผมไม่รู้ว่าที่เขาใช้น็อตกันนี่คือ มัน เขาใช้แบบไหนนะ ลองยิงพุกก็แล้วยิงพุกไอ้ปูนนี่ก็แตกอีกโอ้โหปวดหัวนี่ผม เอาประกบเหมือนเดิมแล้วก็เอาเทปพันรอบเนี่ย คือขี้เกียจทำใหม่แล้วนะครับมันโห ขี้เกียจขุดนะ เรามีเวลาน้อยมากวันนี้ อย่างวันนี้ แทบจะไม่ว่างเลยอ่ะ ทำได้แค่ เจาะรูอย่างเดียว เจาะรูประกอบฝาเนี่ยวันนี้ผม ที่จริงผมแปะ อะคริลิกหมดแล้วนะเหลือไอ้ตรงอะคริลิกที่ว่าสามารถเปิดออกมา service ได้นะครับทำความสะอาดได้ ตรงช่องนั้นช่องเดียวเลย เพราะว่าผมอยากจะให้มันสามารถ เปิดง่ายๆนะ ตอนแรกกะว่าใช้น็อตยิงไปแล้วก็ แกะง่ายหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่มันไม่โอเคนะ สำหรับผมไม่โอเคก็เลย ต้องใช้เทปพันรอบนะครับฝั่งนี้ก็จะดูกลายเป็นดูสวยไปฝั่งนู้นก็จะกลายเป็นน่าเกลียดมากนะครับ มันจะแบบมีเทปแปะเต็มเลยนะ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เดี๋ยวอนาคตก็ คือมีอิฐบล็อกอิฐอะไรเนี่ย อิฐมวลเบาอ่ะผมมีอีกนะผมซื้อมามีอีก2ก้อน เดี๋ยวผมกะว่าจะทำเพิ่ม แล้วจะทำให้มันสวยกว่านี้ เราต้องวางแผนก่อนนะอันนี้ผมไม่ได้วางแผนอะไรผมก็ อยากเจาะแบบไหนก็เจาะเลยนะ อยากจะขุดรูแบบไหนก็ขุดเลย ซึ่งผมมีความรู้สึกว่า มันยังไม่โอเคอ่ะ เราน่าจะทำตรงนี้ให้มันลึกเข้าไปอีก ไอตัวนี้ตามมาด้วยนะ เอาย้ายที่แล้ว ย้ายไปฝั่งนู้นนะครับ น้องย้ายไปฝั่งนู้นแล้วออกไข่ย้ายไปแล้ว เชียงใหม่ผมว่าคืนนี้ฝนมีตกแน่เลยนะครับ ลมแรงนะครับ วันนี้กลางวันอากาศร้อนมาก เอ๊ะน้องจะหนีไปไหนเนี่ย พี่ขอถ่ายอีกไม่กี่นาทีพี่ก็จะเลิกแล้วครับน้อง ไข่เขาเป็นทรงยาวนะ ซึ่ง รู้สึก ไม่ คือมันไม่เหมือนกับไอ้เจ้าปล้องขี้เถ้านะ เห็นไหมครับ ทุกช่องผมก็จะเจาะรูตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยรูเนี่ย ผมก็จะเจาะรูเอาไว้นะ ให้ระบายอากาศนะครับ เจาะไว้หลายรูอยู่ประมาณ 6 7 8 9 10 11 ประมาณ11รูนะ กะว่าเขาน่าจะ ไม่อึดอัด วันนี้เป็นเงาของ นี่หรือเปล่า ตัวอ่อนกระดักแด้นะครับ เมื่อก่อนเห็น ดู Lazada นะครับเห็นมีเหมือนเป็นโมเดลแบบ ตามช่วงของเขานะครับ จากไข่เป็น ตัวอ่อนตัวอ่อนเป็น อะไรนะดักแด้ดักแด้เป็น ตัวมดนะ มันเป็นเหมือนโมเดลนะครับ ดูการวิวัฒนาการของมดว่า จากไข่โตเป็นตัวนี่มีเป็นลักษณะแบบไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะวกไปทางไข่อีกรอบนะครับ แล้วก็ อาจจะปิดคลิปเลยนะ ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ เหมือนรายได้ ของหลายๆคนนะครับรอบข้างเลยนะ รู้สึกว่าจะฝืดเคืองกันมากนะครับ ไม่ได้หาเงินกันง่ายนะ เราก็ควรที่จะ เลี้ยงแบบ มีสตินะครับ ถ้าไม่เดือดร้อนมากก็อยากจะไปลอง ใช้รังอะคริลิกที่ว่า เราต้องมานั่งประกอบ แต่ว่าจะราคามันจะแพงหน่อยนะครับ 700-800 อย่างเงี้ยเป็นพันอย่างเงี้ย หลายพันก็มีผมดูแล้วโห แต่เอาตรงๆนะถ้าเกิด เศรษฐกิจดีๆผมก็ซื้อนะ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ไหวครับ ผมต้องเซฟเพราะว่าค่าใช้จ่ายรายเดือนแต่ละเดือนเนี่ยมันก็มี แต่เราจะมาฟุ่มเฟือยกับ ของ จริงๆก็ไม่ได้จำเป็นนะ อยากให้ทุกคนแบบ มีสตินิดนึงนะ กับเรื่องราวหลายๆอย่างเลย ขอให้ทุกคนแบบเหมือน มีสิ่งดีๆนะกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะ ให้กำลังใจแบบไหนนะ ขอให้ทุกคน ตั้งใจขยัน ถ้าคนที่มีงานอยู่แล้วก็ ทำอย่าง ตั้งใจนะครับ คนที่ไม่มีงานก็ต้องดิ้นรนเนาะ เพราะโควิดนี่แหละทำให้ผมต้องมาเลี้ยงมดนะครับ <laughs> โดนปิดนี่แบบไม่ได้ขายของกันเป็นเดือนๆนะ นี่ก็ไม่รู้จะเฟส 4ก็เปล่า ถ้าเฟส 4โดนปิดอีกก็โอ้โห เดือดร้อนกันทั่วนะ <coughs> สามรอบที่ผ่านมาก็ แย่มากนะครับ อยากเป็นกำลังใจให้นะ แต่ก็ช่วยเหลือใครไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเองก็ยังแทบไม่รอดนะครับ โอเคครับ นี่ก็ 26 นาทีกว่าแล้วนะ สำหรับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ คนที่ ทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สู้ๆกันไปนะครับ ว่างๆก็มาดูคลิปผมได้นะครับแล้วก็กดไลค์ให้กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ต่อให้คุณไม่ได้กดให้ผมนะครับผมก็จะทำนะครับ <laughs> เพราะว่า มันมีความสุขดีนะครับที่ได้ เฝ้ามองมดพัฒนาการของแต่ละวัน วันนี้อาจจะเศร้าบ้างมีมดตายบ้าง พรุ่งนี้อาจจะมี จำนวนเพิ่มขึ้นมีไข่เพิ่มขึ้นใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ มันเดาไม่ได้นะครับเราจะได้แค่เฝ้ามองมันนะครับเสน่ห์ของการเลี้ยงมดนะครับ คือการเฝ้ามองนะครับ พัฒนาการของรังของมันนะครับตั้งแต่จับมานะครับ สำหรับผมชอบที่จะ เริ่มต้นด้วยตัวเองนะครับไม่ชอบ ถ้าไม่จำเป็นคือคงคิดว่าคงไม่ซื้อนะครับ คงไม่ซื้อเพราะว่า เห็นบางทีก็มีปัญหาเรื่อง ส่งแล้ว ตายบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่เป็นคนไม่ชอบแบบวุ่นวายนะ ทำอะไรทำแบบสบายๆสบายใจที่สุด ก็คือ จับมด เท่าที่เราหาได้ คือจริงผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้หนามคู่นะเอาตรงๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ถวิลหาแบบต้องไปเดินทางไปเอาไปหาอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิด มีใครจะแบ่งปันก็ผมก็รับนะแต่ว่าผมอยากจะแบ่งเป็นลักษณะแบบ นัดเจอกันมากกว่า นะครับ ตอนนี้ก็หลานผมมาขอนะครับ ขอมด รังหนึ่งผมก็จะ กำลังคิดอยู่ว่าจะให้รังไหนดีนะ แต่เขาบอก ว่าไม่เอามดที่มีพิษนะมีพิษร้ายแรงไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาอยากได้มดที่ กัดแต่ไม่มีพิษกัดได้นิดหน่อยแบบว่ากัดเจ็บ ก็รู้แหละว่ามดมันกัดแต่ว่า เอาแบบไม่มีพิษร้ายแรงนะ <laughs> ย้ำมาด้วยนะครับพิษร้ายแรงไม่เอานะครับ ขอเป็นตะลานปล้องขี้เถ้าได้ไหมครับขอเป็น อะไรนะ ตะลานอกส้มได้ไหมครับอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็แบบ ลองดูนะครับ ลองให้หลานเลี้ยงดูนะ พรุ่งนี้ก็จะเอาไปให้เขานะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์และก็กดติดตามผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ ขอกล่าวกับทุกคนว่า ราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ